สวัสดีครับคันนี้นะครับก็เป็นรถ Honda scoopy i นะครับ ปี 54 นะครับ ตัวนี้ก็สภาพสวยๆนะครับ ชุดสีก็ ยังโอเคนะครับ สวยๆเงาๆนะครับผม ยางหน้าหลังนะครับ ใหม่เลยนะครับเพิ่งเปลี่ยนมานะครับน้ำมันเครื่องน้ำมันเฟืองเปลี่ยนหมดแล้วนะครับ นี่ครับ สภาพโดยรวมสวยนะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงเครื่องดูนะครับผมเดี๋ยวสตาร์ทดู ครับ ก็ติดง่ายๆโอเคนะครับ ไม่มีปัญหาอะไร เครื่องเงียบๆนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับผม